ลานของซอฟต์แวร์หรือว่าต่อไปเนี้ยเราขยายผลได้เหมือนที่เราทำสำเร็จไปแล้วกับแท็กซี่ฟองดู เทคโนโลยีเนี่ยจะเปลี่ยนการบริหารจัดการกทมให้โปร่งใสและมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อเลยครับ หมดยัง อ่ะจอดรถในที่ห้ามจอดให้นี่นุอธิบายนะอันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง เดินส่งไม้ต่อ
ก็ก็คือใช้หลักการเดียวกันเป็นหน้าสไลด์ถัดไปเลยก็เราก็ดูในที่
แต่นี่เป็นพรบจราจรละอันนี้เราปรับไม่ได้ต้องส่งให้ตำรวจจราจรตรวจสอบครับ
มีมีการทดลองอ่า ครับ ครับ คือหลักการก็ดูตีเส้นเหมือนกันครับว่าในจุดที่เราห้ามจอดอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็พบว่ามีจุดมีรถมาจอดเนี่ยแล้วก็เซตเวลาได้ว่าจอดเกินห้านาทีมันก็จะ detect ขึ้นมาอันนี้เวลาเราก็เซตได้
อ๋อมีกำหนดเวลาด้วย
เราเราสามารถเปลี่ยน threshold ตรงนี้ได้ว่าจะตั้งกี่เวลากี่นาทีก็ได้
อ่ะถ้าเกิดรถติดเนี้ย
อ่ะเราก็ตั้งเวลาดูนี่ก็คนดูได้ว่าเราจะเอาเอาเอากี่นาทีนะก็เนี่ยหลักการเหมือนกันตีเส้นเหมือนกันนะแล้วก็ดูบล็อกแล้วก็ดูตัว license plate ก็แค่นี้ฮะง่ายๆแค่นี้ครับ เนี่ยอันนี้เราเราอย่างที่เรียนว่าเราเซตได้ห้านาทีก่อนแล้วก็ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็มีการแจ้งเตือนจริงๆที่เราแจ้งเนี่ยไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลเข้ามาที่ส่วนกลางส่งทีหลังได้เราแจ้งเข้าไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มที่ ตำรวจจราจรในพื้นที่เพื่อได้ไปช่วยจัดการในตอนที่
อ๋อ
เพื่อแก้ไข
เราเข้าไปล็อกล้อได้เลย
เพื่อแก้ไขจุดฝืดไปไล่หรือเอาเทศกิจไปช่วยไล่ด้วยครับก็เทศกิจกับตัวจราจรไปช่วยกัน นะครับแล้วรวมถึงการเก็บข้อมูลไว้ด้วย อันนี้ก็จะสามารถปรับใช้ในจุดอื่นๆได้ นะ เนี่ยเราได้นำร่องไปพวกห้าจุด
ตอนนี้เนี่ยครับเนี่ยก็จะมีแต่มันจะแยกไงระหว่างรถติดกับรถจอด ขาวแดง อ๋อเป็นขาแดงแต่เลนนี้คือตั้งแต่จอดนานคือ
เราดูเลนนี่แหละส่วนใหญ่ดูเลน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 แรก
โอเค อ่ะต่อมีอะไรครับ ประมาณนี้ ครับเพราะจริงแล้ว ส่วนต่อไปเนี่ยเราคงจะต้องมีความร่วมมือกับกรมขนส่งทางบกให้เข้มข้นขึ้นนะเพราะก็จะมีคนที่อาจจะ ดื้อไม่ยอมมาปรับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องคุยกับกรมขนส่งทางบกเรื่องเกี่ยวกับการต่อทะเบียนรถเพราะจริงแล้วกรมขนส่งทางบกเป็นผู้ที่เก็บทะเบียนเก็บภาษีป้ายแทนเรา เพราะถ้าเกิดคนที่เขาทำผิดกฎทำผิดกฎเรื่องพรบความสะอาดเองก็ตามต้องหารือกับทางอธิบดีอีกทีหนึ่งว่าเรื่องการบังคับใช้แต่เชื่อว่าไม่ต้องห่วงแล้วเรามีข้อมูลในมือหมดแล้วเพราะฉะนั้นว่ากี่พันคันกี่หมื่นคันเนี่ยมันก็นั้น step ต่อไปคือเราจะเพิ่ม เพิ่มจากกล้องอ่ะในนุมีกี่จะเพิ่มไปกี่กล้อง
ก็เพิ่มอีกร้อยจุดนะฮะในตำแหน่งต่างๆก็ร้อยจุดทั่วหรือจุดที่สำคัญสำคัญที่เราพบการกระทำความผิดบ่อยๆ
แล้วต่อไปก็จะขยายเอาตัวนี้มาช่วยในการ ควบคุมไฟจราจรเพราะฉะนั้นปีที่สองของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการจราจรให้มากเลยหลังจากที่เราทดทำทดสอบระบบต่างๆนะก็จะเอาพวกกล้องพวกนี้แหละมาช่วยในการควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมีระบบไฟจราจรน่าจะประมาณห้าร้อยจุดในกรุงเทพมหานคร หลายจุดเนี่ยเป็นการ control ด้วย manual ไม่ได้มีการดูตามปริมาณรถโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ off-peak เช่นเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เป็นการตั้งเวลาไว้เช่นแยกนี้สามนาทีปล่อยเส้นนี้สี่นาทีปล่อยเส้นนู้นซึ่งบางทีไม่สอดคล้องกับความต้องการเลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันก็ขึ้นกับความต้องการในแต่ละช่วงมีกิจกรรมอะไรไหม ถ้าเกิดเราสามารถใช้กล้องพวกนี้มาดูปริมาณจราจรแล้วก็ปรับสัญญาณไฟให้สอดคล้องกับความต้องการ ก็ทำให้เราใช้พื้นที่ถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับหมายว่างั้น step ต่อไปก็คือว่า คุยกับขนส่งทางบกในการบังคับใช้เรื่องการต่อทะเบียนรถ อันที่สองคือ เอากล้องพวกนี้มาเพิ่มเทคโนโลยีในการควบคุมสัญญาณไฟจราจรแล้วก็ปรับเรื่องการเดินทางให้การปล่อยสัญญาณไฟเพื่อลดเรื่องปัญหา การจราจรให้ดีขึ้นนะก็ปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราจะเน้นพวกนี้เยอะแต่เห็นว่าเทคโนโลยีมันช่วยได้เยอะเลยนะแต่ว่ามันก็คือหนึ่งใน key driver ของเราที่จะเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารเมือง โอเค
ค่ะมีคำถามไหมคะ
พอได้ไหม
หรือว่าท่านอดิตจะมีอะไรเพิ่มเติมเสริมไหมคะท่าน ท่านที่ปรึกษามีเพิ่มเติมไหมคะ
อ่ะพี่โจปัญหาคืออะไรครับปัญหาพุทธะ
เธอมีปัญหาเพิ่มเติมค่ะ
นี่พี่โจเป็นคนทำหมดเลยนะโปรแกรมทั้งหลาย
ก็ตามคำสั่งผู้ว่าครับปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ งานนี้เหรอครับ ก็ อย่างแรกที่ปัญหาอุปสรรคคือเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เราไม่มีอยู่มันเป็น license plate เราก็ได้ ได้พัฒนามันขึ้นมาแล้วก็พอทำขึ้นมาก็มีการทดสอบระบบนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราทดสอบแล้วแล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์อย่างที่ท่านผู้ว่าได้ได้นำเรียนไปนะครับก็คือว่าเราใช้ทั้งการบังคับใช้กฎหมายกับเรื่องของวิธีการในการปกครอง ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยเราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่เราทำควบคู่กันไปก็คือคนที่เป็นจักรยานวินจักรยานยนต์รับจ้างกับไรเดอร์เนี่ยสามารถที่จะประสานงานกับ กลุ่มก้อนของเขาใช้วิธีการในการปกครองว่าอย่าไปละเมิด สิทธิของคนเดินถนนแล้วก็ใช้ใช้การบังคับว่าไม่งั้นจะมีผลกระทบกับเรื่องของอาชีพนะครับเรื่องของเส้นทางทำมาหากินเขา อันนี้ก็น่าจะทำให้ปัญหามันคลี่คลายไปได้ระดับหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจกับผู้ช่วยกี้เนี่ยลงไปในจุดที่มีการละเมิดเยอะๆแล้วก็ตั้งโต๊ะในการ จับแล้วก็ปรับตามพรบรักษาความสะอาดครับ
นี่ก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือจุดที่มันเกิดเหตุได้เยอะเนี่ยผมว่าอย่างสายอาทิตย์เนี่ยสองพันกว่ารายเนี่ยก็ได้สยสไปดูว่า มันมีปัญหาด้านกายภาพของถนนหรือเปล่า เช่นจุดกลับรถมันอยู่ไกลมากเลยไหมจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์เองเขาเขาไปไม่ไหวอะไรเงี้ยแล้วในแง่หนึ่งก็อาจจะต้องดูด้วยว่าเราสามารถปรับปรุงกายภาพถนนด้วยไหมเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกไม่ต้องมาย้อนศร ผมเชื่อว่าถ้ามันมีทางเลือกที่ไม่ได้ลำบากมาก ประชาชนก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่อยากไปขึ้นบนฟุตบาทหรอกแต่จะเป็นหาเรื่องข้อติดขัดในแง่กายภาพด้วยหรือว่าอันหนึ่งที่เจอเยอะคือพวกการก่อสร้างรถไฟฟ้า ที่บางทีเนี่ยไปปิดจุดกลับรถไกลมากเลยอะนะหรือว่าทำให้การสัญจรอาจจะลำบากนิดนึงแต่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะไม่ใช่ข้ออ้างที่ทำผิดกฎหมายที่จะว่าบอกว่าปิดแล้วก็ต้องแล่นไกลเลยมาทำผิดกฎหมายไม่ได้ไม่ใช่ข้ออ้างแต่พอถ้าเราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมประชาชนถึงต้องทำผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะไปปรับปรุงกายภาพให้ดีขึ้นเพื่อให้เขามีทางเลือกที่ไม่ต้องผิดกฎหมายแล้วก็ก็สะดวกขึ้นได้บ้างมันต้องไปปรับปรุงด้วยผมว่าข้อมูลพวกนี้ไม่ใช่แค่เราจับเขาแต่ต้องไปปรับปรุงพฤติกรรมของเราด้วยว่าทำยังไงให้เขามีทางเลือกที่สะดวกมากขึ้นนะโอเคงั้นต้องฝากทางสสไปดูตรงนี้ให้เข้มข้นด้วยครับ
อาจารย์เรียนถามเรื่องของระยะเวลาในการปรับอะค่ะ เขาจะต้องมาภายใน จ่ายค่าปรับภายในกี่วันไหมคะ
เออมีตัวเลขไหม
มีระยะเวลาไหมคะ
เออปอสามสิบวัน
ทางทางเทศกิจได้ได้รายงานมาบอกว่าหลังจากที่ทางเทศกิจเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยจะทำหนังสือไปนะครับส่งให้กับเจ้าของรถตามทะเบียนบ้านนะครับที่มีช่องในการเชื่อมต่อกับกรมขนส่งทางบก แล้วก็ส่งไปเนี่ยสองครั้งนะครับสิบห้าวันแล้วก็รอให้เขามาถ้ายังไม่มาก็ส่งครั้งที่สองอีกสิบห้าวันรวมแล้วประมาณสามสิบวันครับ
คือต้องต้องต้องเรียนว่าอย่าไปคิดว่าเผลอแล้วไม่มีใครเห็นนะแล้วยิ่งข้อมูลพวกนี้มันอยู่ตลอดชีวิตนะดิจิตอลเนี่ยมันไม่เสื่อมสลาย มันถ่ายรูปไปแล้วเนี่ยมันก็มันก็เรามีข้อมูลอยู่ทะเบียนรถอะไรเงี้ยมันจริงแล้วมันก็จะเก็บ record ไว้ยิ่งทำผิดซ้ำจะเห็นเลยว่าคนนี้ทำผิดซ้ำกี่หนกี่หนกี่หนจะมีข้อมูลหมดเลยแล้วมันอาจจะไปกระทบถึงเรื่องการทำมาหากินของเราในในอนาคตด้วยก็ต้องฝากพวกเราไว้ครับผมว่าจริงแล้วร่วมมือร่วมใจกันนะคือกรุงเทพจะให้เราไปนั่งไล่จับแบบนั่งเฝ้าทุกทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทุกอย่างมันจะปรับปรุงดีขึ้นมันต้องปรับปรุงพฤติกรรมของพวกเรานะก็ต้องฝากขอความร่วมมือทุกคนนะแล้วก็ต้องเห็นใจว่าทางเดินเท้ามันคือสำหรับคนเดินเป็นหลักนะแล้วจริงแล้วกรณีก็จะไปใช้กับเรื่องหาบเร่แผงลอยด้วยนะหรืออย่างกรณีที่เราจะมีการดูแลเรื่อง ไอ้ริมทางคลองพดุงเกษมโบเบ้เนี่ยก็เดี๋ยวคงเอากล้องพวกนี้มาช่วยกำกับดูแลในการดำเนินการด้วยนะครับ
อาจารย์ค่ะเรื่องเรื่องของค่าปรับนะคะ ถ้าไม่มา สามสิบ วัน เราจะเอาการปรับอันนี้ค่ะ ไปรวมทำให้โดนตัดแต้มใบขับขี่ด้วยไหมคะ
อันนี้ต้องคุยต้องหารือกับกับทางกรมขนส่งทางบกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกรมขนส่งทางบกเขายังเป็นเจ้าพนักงานเฉพาะกรณีของพรบการจราจร แต่ผมก็เชื่อว่า กรณีเรื่องต่อภาษีป้ายเนี่ยมันเป็นภาษีที่เก็บให้กทม เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราคุยเงื่อนไขได้ว่าถ้าคนที่ทำผิดพรบความสะอาดเนี่ยเราอาจจะไม่อยากได้ให้เขาต่อก็ได้เพราะคนนี้มาทำความรกรุงรังให้กับเมืองถูกไหมคือมาทำสร้างความอันตรายให้กับเมืองก็เดี๋ยวต้องคุยกับกรมขนส่งทางบกว่าถ้ามีตรงนี้ค้างอยู่เนี่ยเราขอไม่รับภาษีได้ไหม เพราะว่าเราไม่อยากได้หรอกคนที่ทำผิดกฎหมายในเมืองก็ไม่อยากจะให้ต่อภาษีให้คนพวกนี้ที่มาอยู่ในเมืองแล้วก็ภาษีนี้ภาษีที่เราเก็บด้วย นั่นผมว่าเราก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะไม่รับสำหรับคนที่ผิดกฎหมายของเราอยู่แต่อันนี้ยังไม่ได้สรุปเดี๋ยวนัดท่านอธิบดีวันศุกร์นี้คงไปหารือกันตรงนี้ครับ
อาจารย์คะอย่างจุดที่มีคนทำผิดเยอะๆอะค่ะ ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ตรงนั้นยังไงว่าทำไมมันถึงเยอะขนาด
มีมีไปเมินไหม แต่ตัวอย่างที่ แต่ว่าทำไมกายภาพเป็นยังไงดีไหม
ขออนุญาตครับเอ่อกายภาพประกอบด้วยเช่นนะครับหนึ่งจุดกลับรถไกลนะครับสองในระหว่างซอยยกยกตัวอย่างเช่นซอยสามเจ็ดซอยสามห้าข้างหลังจรัญครับ นะครับข้างหลังเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนใหญ่มากนะครับมีผู้อยู่อาศัยเยอะคราวนี้ในระหว่างซอยเนี่ยเอ่อไม่มีจุดเชื่อมระหว่างกันนะครับทางกายภาพเนี่ยถ้ากลับรถต้องไปยูเทิร์นถึงประมาณสัก สองจุดสาม กิโล ก็เป็นเหตุอาจจะต้องกลับมาดูว่าทาง เราทางสยสจะหาจะมี จุดที่จะตัดกลับรถให้ใกล้ขึ้นอย่างไรครับท่านครับ
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นข้ออ้างในการทำผิดกฎหมายนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นสุดท้ายก็ต้องเป็นคนเป็นทางเดินอ่ะแต่ว่าโอเคเราเข้าใจปัญหาก็อาจจะต้องดูว่าจะเพิ่มจุดจุดกลับรถตรงไหนไหมจะมีซอยย่อยทะลุระหว่างชุมชนได้ไหมอะไรภายในอันนี้ก็ดีครับผมว่าก็เป็นมิติสองมิติเลยคือเราเห็นปัญหาปุ๊บเราก็เอาไปตรงนี้ไปแก้เรื่องกายภาพด้วยนะครับ
ประเมินแล้วน่าจะครอบคลุมทั่วกรุงเทพนี้กันสักเมื่อไหร่คะ
ผมว่าร้อยกล้องอีกแป๊บเดียวมั้งไม่น่านานผมว่าถ้าสองเดือนอ่ะแต่ต้องบอกเลยว่า
สองเดือน
ก็ทุกคนก็ต้องระวังนะเพราะว่ากล้องนี้ผมมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่บอกล่วงหน้านะถ้าตามกฎเราก็ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ติดปัญหาอะไร เออจริงแล้วกล้องเนี่ยมีอยู่แล้วเราแค่ปรับมุมแล้วก็เชื่อมเข้า ส่วนกลางไม่ได้ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากเลยอาจจะมีเพิ่มกล้องบ้างบางตัวในจุดที่ที่ไม่มีอาจจะเป็นกล้องที่โมบายก็ได้คือช่วงนี้อาจจะไปติดตรงนี้ช่วงนั้นสลับตรงนู้นบ้างอะไรเงี้ยนะก็ ก็ผมว่าก็เรื่องเวลาไม่เป็นไรแต่ขอให้ทุกคนทราบเรามีอย่างนี้แล้วแล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วก็มีคนที่เหมือนกับเป็นตาพิเศษคอยดูอยู่นะต้องฝากพวกเราที่ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยว่าอย่าไปขับบนฟุตบาทเลยเป็นทางของคนเดินเท้านะแล้วก็อาจจะเกิดมันจะมีผลกระทบทั้งเรื่องค่าปรับเรื่องอาชีพการงานได้ในอนาคตครับ
ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยดีค่ะ